หนุ่มเสกคนใต้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หนุ่มเสกจะพาเพื่อนๆครับ มาเล่ต้นรากสามสิบนะครับ ที่หนุ่มเสกพาปลูกในน้ำนะครับ ก็เรียกว่า เอาต้นรากสามสิบนะครับ มาปลูกโชว์รากในน้ำให้เพื่อนเล่นะครับ นี่เลยครับแตกยอดเลยนะครับ แตกยอดเร็วแตกยอดเร็วนะครับ ก็นี่แหละครับ คลิปนี้หนุ่มเสกก็ลองเอามาปลูกในน้ำเล่นะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ก็ต้นรากสามสิบต้นนี้นะครับ ก็ต้นที่ว่า ผมนะครับ เอาไปทำเป็นน้ำต้นรากสามสิบนะครับ ที่หัวใหญ่ๆนะครับ ไปทำกัน ปอกแล้วก็ต้องเป็นน้ำรากสามสิบให้เพื่อนเล่ ที่ลงคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ว่า อยากรู้ว่าการต้มรากสามสิบเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองกลับไปเล่กันนะครับ ก็นี่ต้นเหล็กนะครับต้นเหล็กผมมาแช่ในขวดโหลนะครับ มาปลูกในขวดโหล นี่ครับรากขาวๆนะครับ ก็ออกมาแล้วเป็นรากไม้นะครับรากขาวๆออกไหม แลกกับปลูกได้ครับ มันก็สวยนะครับ เราได้เห็นราก ของต้นรากสามสิบนะครับ นี่ก็มาแจ้งเพื่อนๆเล่นะครับ ว่ามันเป็นความสวยงาม อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ตอนเดียวว่าโชโคตนะครับ ตอนโชโคต ก็ออกใบเต็มแล้วครับ นี่ผมม้วนนะครับม้วนที่จริงมันจะสูงนะครับ สูง มันจะขึ้นสูงตรงไปเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ใช้ใบโค้งลงมานะครับ ให้เป็นเป็นพุ่มกับให้มันเป็นพุ่มให้เป็นแรกกับนี่ครับ นี่ก็หลากร้อยนะครับ หลากร้อย ก็เรียกว่า โคนหลักสามสิบนะครับ เดี๋ยวนี้ผมพามาโชว์หลากในน้ำให้เพื่อนๆเล่นะครับ เห็นไหมครับความสวยงามมันแตกต่างกันนะครับ ผมทำสามแบบทำสามแบบนะครับแช่ในอ่าง แล้วก็แช่ในขวดโหลแล้วก็ ทำเป็นโคตรครับ มันก็แปลกดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็แปลกดี นอกจากว่าเป็นสมุนไพร แล้วนะครับ ทั้งรากทั้งใบนะครับ ก็ยังมาเป็นไม้ประดับ ที่เรียกว่าสมุนไพรไม้ประดับนั่นแหละครับ ให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันลาวนะครับ นี่ก็แตกยอด มันแตกตามตานะครับ แตกยอดตามตา แต่แรกนะครับผมว่าลองเล่นะครับลองเล่ว่าจะขึ้นไม้ ก็ลองแช่ในน้ำปูในน้ำแรกครับ ก็บทสรุปก็ออกมาแบบนี้แหละครับแตกยอดขึ้นเร็วเลยครับ ก็คลิปนี้แหละครับ หนุ่มเสกพาให้เพื่อนๆเล่นะครับว่า รากสามสิบนะครับตอนรากสามสิบตอนนี้นะครับหรือว่า ตอนแรกๆที่ว่าโชว์ในโค้ดนี้นะครับ โชว์ในโค้ดนี้ ก็ใช้น้ำ ปลูกในน้ำก็ได้นะครับ ก็เลยมาแชร์บอกเพื่อนๆนะครับว่า เป็นการปลูกต้นรากสามสิบอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มเสกตั้งใจจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่รับชม วิธีการปลูกรากสามสิบนะครับที่หนุ่มเสกพามาแบ่งปันนะครับ คลิปหน้าครับหนุ่มเสก จะมาแล้งเรื่อง สมุนไพรได้กันลาว ก็ค่อยติดตามกันนะครับ ขอฝากเพื่อนๆแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้หนุ่มเสกด้วยนะครับ สวัสดีครับ